เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมโคโรลล่าอัลติสรถมือเดียวป้ายแดงเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับที่ผ่อนงวดเพียง 5,900 ถึง 6,000 บาทนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับก็คันนี้นะครับผมเป็นรถเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมเนี่ยตัวรถสีเทานะครับหลอดไฟหน้าฮาโลเจนกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับยางดันลอปปี 2023 นะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะครับเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับสีตัวรถแล้วก็ตัดสีดำนะครับโอเคมาดูภายในกันต่อเลยผมบอกเลยว่าได้คันนี้ไปนะครับคุ้มแน่นอนว่าได้รถตัวท็อปสุดผ่อนงวดโคตรถูกนะครับผม ภายในนะครับตัวนี้จะได้กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมเบาะหนังทั้งคันนะครับสีเบจเกียร์ออโต้ นี่นะครับผมไฮไลท์เลยนะครับห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเบนซินนะครับ4สูบ 16 วาล์ว 125 แรงม้ามีระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับเนี่ยมาดูนะครับฝากระโปรงเนี่ยน็อตไม่ขยับเลยนะครับผมแม้แต่ตัวเดียวนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานโตโยต้าแผ่นกันความร้อนครบนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนิ่งกริบคันนี้รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรีบโทรหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 081-238-6699 สมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ